โอ้ ทางขาด ว่าสิมายามหลุมทางขาดพี่น้องโอ้ยปลามันสิเข้าหลุมได้จังไดเนาะ เบิกโอ้ ได้ปลาตัวหนึง กับกระปูสองตัว ทางขาดครับพี่น้อง โอ้ ต้องเอาลอบมาใส่ซะแล้วนี่ โอ้น้ำมาแต่ใส่หลายแท้ ว่าบ่สั่นก็ได้อยู่เด้อหมอกลงหลายอยู่นี่ หมอกลงหลายอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเอาอันนี้ลงก่อนสั่น โอ้ยเอาปลาออกก่อน โอ้ ปล่อยเลยเอา ปล่อยเลย บ่ทันตายดอกนะ บ่สั่นได้หลายกว่าเก่าได้พี่น้อง เอาลงไปปูนั่น ได้3ตัวครับ โอ้ยตายจ่อย โอ้ ว่าสิบ่เอาแล้วเด้นี่ ตายหายใจบ่หายใจบ่ ตายอีหลีพี่น้อง ตายบ่ ตายจ่อยครับอ่ะเอาก็เอา เดี๋ยวสิเอาลอบมาใส่ดีกว่าครับพี่น้องโอ้ยบ่สั่นถือปลาหลายเลยนี่มันขาดก่อนครับ เบิ่งหม่องใส่บองว่าน ปลาเต็มหลุม ไปเอาลอบก่อนครับพี่น้อง ครับพี่น้องมื้อนี้มายามหลุมดักปลาครับ มายามหลุมดักปลาพี่ ก็ อย่างที่เห็นนะครับผม น้ำขาดครับผม <laughs> น้ำขาดปลาพอถึกหลุมเลยครับ ก็เลยเอาลอบมาใส่ครับผม ได้ปลาตัวหนึ่งครับ ปูสองตัวนี่แหละครับ ก็เลยเอาลอบมาใส่ถ้าบ่ขาดนะผมว่าได้ปลาหลายเลย เบิ่งบ่อนจุบจับจุบจับอยู่ครับ ทึ่งหมอกลง ครับ มื้อนี้ผมกับสวัสดีครับผม มายามหลอกโอ้ยมายามหลุมครับผม มายามหลุมเรา ทางขาดครับผมน้ำขาดจักจังไดเฮ้ยยังมาจ่อหูมันวะขาดปลาเลยบ่เข้าหลุมซ้ำครับผมปลาขึ้นแต่ในน้ำอย่างเดียวปลาบ่บืนเลย มื้อนี้ผมก็เลยได้ลอบมาใส่ครับผม มื้อนี้ก็ได้ลอบมาใส่ เดี๋ยวก็ใส่ลอบกันเลยครับผมมาทีนี้ใส่เสร็จเขาค่อยมายามกันครับผม ใส่เลยครับ ทางน้ำ เอาลอบยังไงเลยแหละ บูดก็บ่ได้เอามาครับ ทำนี่กันแล้วแล้วตัวครับนี่ เอาของปิดขางปิดหยังก่อนเดี๋ยวผมไปหาหญ้าก่อนครับผม บืนขึ้นอย่างเดียวตัวปลาครับ มองนี่ก็เซ็ตหลุมอีกครับ ดักไว้สองหมองเลยปลามันก็สิได้บืนหมดหมองทุกหมองครับผมมองนี่ก็เซ็ตหลุมอีก ครับนี่ก็นะครับพี่น้องเดี๋ยวผมไอ้ขุดหลุมก่อน เอาไม้พี่น้องขาดเราปลาบ่บืนเลยครับ โปะทางไม้ครับพี่น้อง เอาดินนี่แหละโปะเลย นี่ครับเพชรหลุมเพิ่มอีกครับพี่น้อง ทางปลาบืนเข่าก่อน นี่ เรียบร้อย ครับพี่น้องเห็นหลุมเพิ่มอีกครับนี่เห็นบ่ เป็นจังไดจังเลยนี่ใส่ลอบครับผม มือนี้ใส่ลอบดักปลาพี่น้อง หลุม2-3ทางเลยครับ บ่ต้องปิดทางมันดอกครับ ปลามันก็สิ เข้ารอบบางโตบ่อยากเข้ารอบก็สิบืนขึ้นครับบืนทั่วทีบทั่วแดนครับ ปลาบางโตก็สลาดครับหัวมีรอบ เดี๋ยวผมไปเอาหญ้าก่อนครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเห็นบ่ จังเลย <coughs> เฮ้ยพูดได้ว่าพืชเนาะพี่น้องเอ้ย นี่ครับเป็นบ่พี่น้อง นี่ ได้หลุมแล้วครับนั่นหลุมหนึ่งหลุมสองหลุมสามหลุม แล้วก็ได้รอบน้ำครับผม บาทห้านี่ เบิ่งครับ เบิ่งปลาบ่อนจุ๊บจับจุ๊บจับกำลังเต็มเลยครับ อันนี้ขอเป็น EP แรกนะครับพี่น้องต่อกันยาวไร เบื้องเน็ตพี่น้องเอ้ย เอาสั้นๆนี่แหละไว้ถ้าติดตามกันโดนๆแน่ เดี๋ยวได้ยาแล้วพี่น้อง ได้ยาแล้วพี่น้องปกรอบก่อน จีบกินหอดกันตัวพี่น้อง เอายาครับพี่น้อง ติดตามกันโดนๆที่บอกกินหอดกันได้พี่น้อง อันนี้ต้นนี้เป็นภาคแรกได้พี่น้องเด้อ พิธีการนี่ครับผมเฮ็ดเรียบร้อยเลยพี่น้อง นั่น นี่หนึ่งหลุม ทางป้าขึ้นรอบครับผมนั่น นั่นหลุมที่มันถือหลายๆพี่น้องของมือว่านก่อนนี่ นี่ ผมก็เฮ็ดเพิ่มเลย เบิ้งครับนี่ทางน้ำไหล3 ทิศทางเลยครับพี่น้องเบิ้ง ปกอันนี้ไว้กันปลาปีนครับพี่น้อง ลอบใหญ่เลยวันนี้ ปิดข้างๆไว้ ตัวนี้ก็ปิดไว้จักหน่อยนึง นี่ปิดแล้วบืนขึ้นมากับเขา ปิดจักหน่อยนึง ไปใส่ได้ครับปลาไป มืออื่นมันสิ จังเลยบ่ครับนี่ ปิดไว้ก่อนมึงนี่ยันบืนขึ้น คือมีน้ำเนาะ มีน้ำซึมปลาบ่ค่อยอยู่หรอกครับมันบืนได้บืนกับขึ้นได้ครับพี่น้อง นี่เรียบร้อยหลุมหนึ่ง ลอบก็เรียบร้อยแล้วครับ สามหลุมเลยบัดนี้พี่น้องล้างมือกัน เบิ่ง โอ้ยเสียดายครับพี่น้องอุตส่าห์มายามปลาอย่างคัก เบิ่งหมอกลงเต็มเลย ขี่ตะเวนขึ้นแล้วอุตส่าห์ว่าสิได้ปลาไปเฮ็ดกิน ครับนี่เห็นพอพี่น้อง มืออื่นเช้ามายามกันเด้อครับ ถ้าว่ามืออื่นเช้ากับมือแรงแหละครับผม แต่ส่วนมากผมสิมักมายามยามเช้าครับผมมันสิได้ปลาหลาย ปลาเขาหลุมยามเว้นบ่ค่อยปานใดครับถ้าลมบ่แห้งอีหลี เบิ่งพี่น้องเดี๋ยวออก ครับพี่น้องไอ้สำหรับไอ้ มื้อนี้ว่าสิมายาม หลุม น้ำก็ดันขาดพี่น้องก็เลยได้หลุมใหม่ ก็เลยได้เอาลอบมาใส่เลยครับพี่น้องมื้อนี้จังได๋ก็ ตัวนี้ขอเป็น EP แรกเด้อพี่น้องเด้อมันจะได้คิดฮอดกันดนๆครับผม เพราะว่า ดนหลายมันก็เน็ตยาวหลายพี่น้อง เปลืองค่าเน็ตครับผมพี่น้อง กะซอยประหยัดกันครับผม กะมื้อนี้จังได๋ก็ ผมกะ มาใส่ลอบ กะมายามหลุมมันบ่ได้ยามก็เลยเฮ็ดใหม่เลยครับพี่น้องกะ มื้อนี้ก็ขอลาสำหรับนะครับพี่น้องเด้อติดตามผลงานกันได้ครับพี่น้อง อย่าลืมติดตามผลงานและก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับผมท่านพี่น้องทุกคนครับผม ก็พรุ่งนี้เราค่อยมายามกันครับผม ตอนเย็นอาจจะขี่เซิร์ฟมาอาจจะไม่ได้ถ่าย ลงเก็บไว้ว่าตอนเช้า มันจะได้เยอะครับผมปลามันจะขึ้นตอนคืนเยอะมากกว่าเพราะว่าหมอกเขาจะลงเขาจะ มีความชื้นกับหมอกแล้วก็ไปได้ไกลครับผมปลาก็วันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับผมก็สวัสดีครับผม เบิ้งพี่น้อง เฮ้ เป็นยังไงนี่เห็นว่านี่ ทางลอบเฮานี่ก็โอเคแล้วครับ เฮ้ยปิดจักหน่อยหนึ่งว่า ปิดข้างๆนะจักหน่อยหนึ่ง นี่ เอาแบบ มืออาชีพเลยเป็นยังพี่น้อง นี่เห็นเหรอ นี่ ไปใส่ นี่แบบมืออาชีพเลยครับพี่น้องนี่เห็นเหรอทางเขาปลาหูบักไง โอ้ยยุงกัดพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ยุงกัดพี่น้องกลับกันได้ครับ กลับแล้วครับพี่น้อง ฝากติดตามผลงานกันนะครับผมมืออื่นยังสิมายามครับผม กลับแล้วครับ